สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ซึ่งสมัยก็จะมาพูดถึงจุดเปลี่ยนในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ว่าแต่ละลัคนาราศีจะมีจุดเปลี่ยนในเรื่องใด จะมีข้อดีอะไร และจะมีข้อที่ต้องระมัดระวังในด้านใดกันบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าจุดเปลี่ยนในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีอะไรที่เป็นข้อควรระวังและจะมีอะไรที่เป็นจุดเด่นของคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะต้องกล่าวกันอย่างนี้ค่ะว่าในเดือนกรกฎาคมมีดาวหลายดวงทำการขยับปรับเปลี่ยนนะคะและการขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งในครั้งนี้ก็ส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างมากเพราะดาวหลายๆดวงไปอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระเกตและดาวพระอาทิตย์ต่างก็โคจรมุ่งเข้าสู่เรือนวินาศของดวงชะตา ดาวพระพุธนั้นมาตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ มาอยู่ในเรือนวินาศตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคม ยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม จุดเปลี่ยนของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเงินการทอง ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนอย่างไร เพราะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ของคุณค่ะ เป็นทั้งดาวกระดุมพระและเป็นทั้งดาวลาภะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้ การหาเงินของคุณจะต้องเป็นไปในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลัง งานออนไลน์นะคะ งานทางไกล งานต่างประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียแบบนี้จะให้ผลดีแต่ลักษณะงานใดที่ต้องพบปะผู้คนนะคะ อย่างเช่นการเดินทางไปสัมมนาไปอบรมการติดต่อประสานงานการใช้คำพูดใช้วาจา อันนี้ต้องระมัดระวังให้มากขึ้น ก็ต้องบอกกันตามตรงแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ และที่สำคัญการเงินถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆในเดือนนี้ ถ้าคุณมีการวางแผนมีการจัดการที่ดี คุณก็จะผ่านช่วงวิกฤตของการเงินไปได้นะคะ แต่ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใด ไม่ได้มีการวางแผนหรืออาจจะมีการวางแผนแล้วแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้อยู่ดีเพราะมันจะมีรายจ่ายที่ฉุกเฉินรายจ่ายปุบปับเข้ามาค่ะดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนวินาศจะเป็นช่วงที่คุณจะเจอกับของเสียของพังเป็นช่วงที่ต้องซ่อมแซมเป็นช่วงที่ต้อง maintenance เป็นช่วงที่ต้องซื้อของใหม่มาทดแทนของเก่าเป็นช่วงที่ต้องเดินทางบ่อยเกิดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเป็นช่วงที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาจจะเป็นปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองหรือสุขภาพของคนใกล้ตัวคนรักคู่รักคุณพ่อคุณแม่สัตว์เลี้ยงหรือลูกหลานบริวารของคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้ไม่เช่นนั้นมันก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคดีความนะคะเรื่องของอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนมีคู่กรณีมีข้อขัดแย้งมีข้อพิพาททางการเงินซึ่งหลายอย่างหลายประเด็นมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้พบเจอดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้ผลค่อนข้างรวดเร็วค่ะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้คุณต้องระมัดระวังทุกกิริยาทุกท่าทางทุกคำพูดทุกการแสดงออกให้ดีนะคะเพราะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการ express นะคะขออภัยที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ express คือการแสดงออกนะคะคือการ พูดการแสดงสีหน้าแบบนี้ค่ะต้องระมัดระวังชาวลัคนาราศีสิงห์คะ สิ่งที่สมัยอยากจะเตือนนั่นก็คืออย่ารับปากใครโดยการใช้คำพูดคำจาอย่าไปค้ำประกันให้ใครในระยะนี้ไม่เหมาะไม่ควรนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีความเดือดร้อนย้อนกลับมายังตัวคุณได้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นคุณอาจจะไปพูดเพียงแค่อยากจะให้มันผ่านไปง่ายๆนะคะพูดคำอย่างเช่นคำว่าโอเคถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่จะรับผิดชอบเองถ้าตรงนี้ไม่ผ่านเดี๋ยวพี่จะดูแลต่อเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแนวแนวเนี้ยนะสมัยเพียงแต่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะอย่าพยายามใช้คำพูดแนวนี้กับใครหรือกับงานอะไรก็ตามแต่เพราะว่าคำพูดเหล่านั้นมันอาจจะย้อนกลับมาทำให้คุณเดือดร้อนในภายหลังได้เนี่ยเขาเรียกว่าการใช้คำพูดในการการันตีใช้คำพูดในการค้ำประกันหรือไปรับประกันอะไรบางอย่างนั่นเองนะคะอาจจะมีเกณฑ์ทำให้คุณต้องเดือดร้อนอย่างที่สมัยบอกไปไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินไม่เหมาะที่จะไปลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงยังไม่เหมาะที่จะไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครเพราะทั้งดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณก็โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศรวมถึงดาวพระเกตก็มุ่งเข้าสู่เรือนวินาศเช่นเดียวกันการทำสัญญงสัญญาการทำเอกสารการลงนามการเซ็นเอกสารการทำนิติกรรมต่างๆต้องรอบคอบให้มากขึ้นต้องอ่านรายละเอียดให้ดีอย่าเพียงแต่ว่าเขายื่นเอกสารมาให้เซ็นแล้วคุณก็เซ็นเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะก็ต้องพิจารณาไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนด้วยค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะประการต่อมาหมั่นทำบุญทำทานค่ะในจังหวะที่ดาวพระเกตโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณต้องยิ่ง ยิ่งเร่งสร้างบุญ นะคะคำว่าเร่งสร้างบุญนั่นหมายความว่าอะไรคุณต้องบริจาคเงินเยอะๆหรอไม่ใช่นะคะต้องทำความเข้าใจกันใหม่นั่นก็หมายถึงคุณต้องพยายามทำความดีคิดดีพูดดีและกระทำดีรวมไปถึงการทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการบริจาคเงินให้กับมูลนิธิต่างๆซึ่งทุกวันนี้การโอนไปร่วมบุญเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายและสะดวกนะคะมูลนิธินั้นก็มีข้อมูลอยู่ในอินเทอร์เน็ตวัดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงการทำบุญกับคนแก่เด็กด้อยโอกาสนะคะบริจาคค่าน้ำค่าไฟถวายสังฆทานและการสวดมนต์ภาวนาไม่ได้ดูตัวเงินเป็นหลักนะคะให้ดูเป็นว่าเรามีจิตในการทำบุญมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะก็อยากจะหมั่นทำเอ่ออยากจะเชิญชวนให้ชาวสิงห์นั้นหมั่นทำบุญทำทานจะเป็นการสร้างความสิริมงคลให้กับตัวคุณเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะในระยะนี้นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะจุดเปลี่ยนนอกจากจะเรื่องของการเงินเรื่องของสุขภาพแล้ว อีกประการหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวัง นั่นก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆซึ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะมันอาจจะกลายเป็นประเด็นใหญ่โตได้มันเหมือนกับเวลาเราทะเลาะกันกับคนรักแล้วเราก็ยอมทุกครั้งเพราะมันเป็นเรื่องเล็กๆพอยอมไปยอมไปสองครั้งเข้าสามครั้งเข้าจนไปถึงสิบครั้งเข้ามันเกิดการสะสมแล้วสุดท้ายก็เป็นการปะทุหรือหรือว่าระเบิดออกมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรให้พยายามหันหน้าเข้าหากันอย่าปล่อยผ่านเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องคุยไม่ต้องเคลียร์แต่จริงๆการได้คุยได้เคลียร์มันจะดีกว่านะคะอย่าอย่าอย่าเมินเฉยแต่ในการคุยในการเคลียร์ตรงนั้นเราก็ต้องคุยด้วยเหตุและผลไม่ใช่มาคุยเพื่อชวนทะเลาะนะต้องแยกให้ออกสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะเตือนให้ด้วยนะคะถ้าเกิดผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้แล้วหลังจากนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะหมั่นทำบุญทำทานเร่งสร้างบุญเร่งสร้างกุศลและดวงชะตาของคุณนอกนั้นมันอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีแล้วดาวใหญ่ๆเอื้อประโยชน์ดีแล้วขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อดทนแล้วก็เข้มแข็งไว้นะคะผ่านช่วงนี้ไปรุ่งโรจน์อย่างแน่นอนค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ